ท่านนายกสมพงษ์เก้าสิบคะแนน ฐานจุดที่สี่หมายเลขสี่สิบหก ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนของคุณธำรงฤทธิ์สองร้อยห้าสิบ ฐานจุดที่ห้าหมายเลขยี่สิบสองจากค่ายเทพนมของผู้ช่วยอ่อนสาสปตสปตดาวรินครับเวลาสามร้อยเจ็ดสิบวินาที
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับฐานจุดที่หนึ่ง บั้งไฟล้านฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขหกนะครับของท่านสมรักจันทลักษณ์นะครับสามร้อยสิบสามคะแนน ฐานจุดที่สองหมายเลขสี่สิบสี่อรไทยเบิกฟ้า ของสิบตำรวจโทนนท์สองร้อยสี่สิบ ฐานจุดที่สี่หมายเลขหกสิบ ของคุณบัวเรียนจากค่ายศิรินภาหกสิบวินาทีเชิญครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานจุดที่ห้านะครับ
ฐานจุดที่ห้า number สามเก้าครับเจ้านาย
สามเก้าของคุณสสิธรบอกสลินทรคุณเจษดา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คุณเจษดาพรพรหมบุตร นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยความพร้อมนะครับมาที่ฐานที่ห้า ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้าหมายเลขสามเก้า ของคุณสิรินทร คุณเจษฎาพรพรหมบุตร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท เทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง ไป อ่า ไวๆมากก็เป็นสีเนาะเนาะพี่น้องเนาะ กองเชียร์ก็บริยินเสียงครับ
ไฟขึ้นดี